มาต่อกันในคลิปที่ 2 ที่พี่วุฒิและเพื่อนพูดถึงในเรื่องของวิธีการจัดทำงบประมาณ ซึ่งในรายนี้นะครับก็จะเป็นการเอาความรู้จาก ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับปีพ.ศ. 2563 ซึ่งเป็นฉบับปัจจุบันมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ทำ ความเข้าใจในกฎหมายฉบับนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งมีข้อมูลในการไลฟ์สดมีข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านเนี่ยก็จะมีสัญญาณไปเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมรับฟังของท่านด้วยนะครับต้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับพอมีสัญญาณไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีสัญญาณไปเตือนท่านก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆอัปเดตข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดในทุกๆวันครับ เริ่มต้นแบบนี้ครับว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงของการจัดทำงบประมาณ หลายท่านครับที่ รับผิดชอบในเรื่องของการจัดทำงบประมาณ เมื่อท่านรับผิดชอบในเรื่องของการจัดทำงบประมาณท่านจะต้องรู้ในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณจริงๆแล้วก็มีหนังสือว5306 ลงวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ได้บอกถึงวิธีปฏิบัติในการจัดทำงบประมาณในปีงบประมาณ 2569 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้ว ถ้าท่านอยู่ในสังกัดของอบจ.ก็เรียกว่าเป็นข้อบัญญัติงบประมาณของอบจ.ถ้าอยู่ในสังกัดของอบต.ก็เรียกว่า ข้อบัญญัติงบประมาณของอบต.แล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ในเทศบาลเรียกว่าเป็นเทศบัญญัติ ซึ่ง ในการปฏิบัติตามว5306เนี่ยก็จะมาเชื่อมโยงกับ ในระเบียบฉบับนี้ ซึ่งคลิปก่อนหน้าเรื่องอธิบายและหมวดที่ 1 หมวดที่ 2 เราเข้าใจแล้วว่าจุดเริ่มต้นในการจะทำงบประมาณเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยการเอา แผน พัฒนาท้องถิ่นเนี่ยมาเป็นกรอบมาเป็นต้องทำให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่นก็คือสิ่งที่เราจะเอาไปทำงบประมาณเนี่ยต้องอยู่ในแผน และในการจะทำงบประมาณเนี่ยก็จะมีท่านปลัด หรือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ปลัดเป็นผู้ที่เป็นเจ้าที่งบประมาณ ซึ่งในหมวดที่3เนี่ยจะเป็นการพูดถึงวิธีการจัดทำงบประมาณ ในระเบียบข้อ22บอกว่าให้ใช้แผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณ นั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่าการที่ท่านจะทำงบประมาณหรือทำข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติ ท่านต้องทำในสิ่งที่อยู่ในแผน ตรงนี้ครับต้องดูให้ดีครับว่า ในส่วนของเทศบาล ท่านนายกเทศมนตรี ได้รับการรับรองท่านแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลท่านมีอำนาจในการบริหารราชการ ใหม่ไม่กี่วันที่ผ่านมา ท่านอยากจะทำหลายอย่างครับ แต่สิ่งที่ท่านอยากจะทำเนี่ย กระบวนการขั้นตอนในการจัดทำแผน ซึ่ง เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในเรื่องของการจัดทำแผนเนี่ยต้องดำเนินการในเรื่องของการจัดทำแผน ผ่านไปแล้ว ตรงนี้ต้องดูให้ดีครับสิ่งที่ท่านอยากจะทำในปีนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเทศบัญญัติ ยังไม่ถูกร่าง แต่ ความ ก็เรียกว่าความ อยากสิ่งที่ท่านอยากจะทำอ่ะ มันอาจจะไม่อยู่ในแผนพัฒนา ซึ่งท่านจะต้อง เอาโครงการเอากิจกรรมที่อยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยมาจะทำเป็นเทศบัญญัติ ถ้าเป็นอบตเนี่ยก็เอาในแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยมาจะทำเป็นข้อบัญญัติของอบต ยกเว้นกรณีที่ เป็นการจัดหา สิ่งที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ ไม่อยู่ในแผน ท่านจะซื้อรถยนต์เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ ไม่อยู่ในแผนได้แต่ในการจัดทำงบประมาณเนี่ยการทำเทศบัญญัติข้อบัญญัติเนี่ยสิ่งที่ท่านจะทำได้จะต้องเป็นโครงการที่อยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น ในการจะทำงบประมาณ ให้หัวหน้าหน่วยจัดทำประมาณการรายรับ แล้วก็ประมาณการรายจ่ายแล้วก็ให้หัวหน้าหน่วยงานคลังรวบรวม รายงานการเงินและก็สถิติต่างๆของทุกหน่วยงาน เพื่อเป็นการใช้ประกอบในการคำนวณขอตั้งงบประมาณเสนอต่อเจ้าหน้าที่งบประมาณ ในระเบียบข้อ 23 ครับ ให้เจ้าที่งบประมาณ ทำการพิจารณาตรวจสอบวิเคราะห์ ตรวจสอบแล้วก็ไปวิเคราะห์ แล้วก็แก้ไข งบประมาณ ในชั้นต้นก่อน แล้วก็ เสนอ ผู้บริหาร ต่อ เสนอต่อผู้บริหาร เมื่อผู้บริหารพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับเรียกว่าผู้บริหารอนุมัติ ให้ตั้งงบประมาณ ในยอดใดเป็นงบประมาณประจำปีแล้วเนี่ย ให้เจ้าที่งบประมาณรวบรวมแล้วก็จัดทำเป็นร่างงบประมาณรายจ่าย เสนอต่อผู้บริหารท้องถิ่น เพื่อให้ผู้บริหารท้องถิ่นเสนอต่อสภาท้องถิ่น ภายในวันที่ 15 สิงหาคำว่าภายในวันที่ 15 สิงหาเนี่ยไม่ต้องรอวันที่ 15 สิงหาแล้วไปเสนอนะ ก็คือ เสนอเข้าไปเลยถ้าหากว่าพร้อมแล้ว ในหนังสือว5306จะบอกเอาไว้ครับว่า กรณีที่ท้องถิ่นใด ไม่สามารถที่จะเสนอ งบประมาณได้ทันวันที่ 15 สิงหาเนี่ย ก็ให้ผู้ที่เป็นผู้กำกับดูแล พิจารณา ตามความเหมาะสม คำว่าพิจารณาตามความเหมาะสมเนี่ยก็คือถ้าหากว่า ในการจัดทำ งบประมาณ แล้ว เจ้าที่งบประมาณไม่สามารถที่จะเสนองบประมาณได้ทัน ภายในวันที่ 15 สิงหาเนี่ย ผู้กำกับดูแลถ้าเป็นอบต.ก็จะเป็นนายอำเภอถ้าเป็นเทศบาลเป็นอบจ.ก็จะเป็นผู้ว่าการจังหวัด ก็จะเป็นผู้ที่ พิจารณา ตามสมควรนะในกติกาก็บอกว่าอย่างนั้นนะตามสมควร ครับ ในข้อ 24 ครับ ในข้อ 24 บอกว่า ในกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาแล้วไม่สามารถนำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีเสนอต่อสภาท้องถิ่นได้ทันภายในวันที่ 15 สิงหาเนี่ย ให้ผู้บริหารท้องถิ่นรายงานให้สภาท้องถิ่นทราบโดยอาจกำหนดระยะเวลาที่คาดว่าจะเสนอร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้สภาท้องถิ่นเพื่อให้ความเห็นชอบด้วยก็ได้ แล้วก็ให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยรายงานให้ผู้กำกับดูแลทราบ เพื่อ ให้ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีสามารถใช้บังคับได้ทันในวันเริ่มต้นปีงบประมาณ ไม่ลืมนะว่า ปีงบประมาณเนี่ยเริ่มต้นในวันที่ 1 ตุลา ของทุกๆปี วันสุดท้ายของ ปีงบประมาณก็คือวันที่ 30 กันยายนของทุกๆปี เขาเอาวันที่ 1 ตุลาของปีหนึ่ง เป็นวันเริ่มต้นในปีงบประมาณแล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยา ของปีถัดไปโดยใช้ชื่อปีถัดไปเนี่ยเป็นชื่อของปีงบประมาณ ในข้อ 25 ครับ การพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างงบประมาณรายจ่าย ของสภาท้องถิ่นแล้วก็ การพิจารณาให้ความเห็นชอบหรืออนุมัติร่างงบประมาณรายจ่ายของผู้มีอำนาจในการให้ความเห็นชอบหรืออนุมัติให้เป็นไปตามที่กำหนดเอาไว้ในกฎหมายในระเบียบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละรูปแบบก็เลยก็บอกว่าคนที่พิจารณาให้ความเห็นชอบถ้าอบต.ก็คือนายอำเภอถ้าเทศบาลตำบลเมืองนครอบจ.พัทยาก็ผู้ว่าราชการจังหวัด นี้ พองบประมาณประกาศใช้ไป อะไรเกิดขึ้น พอประกาศใช้งบประมาณไปนะครับ บางอย่างมันก็ ไม่เป็นเหมือนที่เราคิด บางอย่างเราก็อยากจะทำ บางอย่างเราอยากจะทำแต่ใน เทศบัญญัติในข้อบัญญัติงบประมาณ ไม่มีหรือบางอย่างที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับเอาข้อที่จริงเลยเนี่ยก็คือมีนโยบายของ รัฐบาล มาแล้วก็ให้เราต้องดำเนินการตาม พอเป็นแบบนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย ก็จะมี การโอน งบประมาณ หรือการเปลี่ยนแปลงงบประมาณ การโอนการเปลี่ยนแปลงงบประมาณเนี่ย หลายท่านนะครับเวลาท่านไปทำบันทึก ขอโอนงบประมาณขอเปลี่ยนแปลงงบประมาณเนี่ยท่านยังอ้างอิงระเบียบ ไม่ตรงกับข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ในเรื่องนี้ต้องนำเรียนท่านว่า ท่านจะต้องอ้างอิงระเบียบให้เป็นชุดปัจจุบันให้เป็นระเบียบฉบับปัจจุบัน ก็คือระเบียบปี 2563 นี้ ในเรื่องของการโอนการเปลี่ยนแปลงงบประมาณเนี่ยในข้อ 26 ของระเบียบที่ท่านสามารถที่เอาไปอ้างในบันทึกได้เลยเนี่ยนะครับก็คือการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายต่างๆเนี่ยให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหารท้องถิ่น ก็คือการโอนงบประมาณรายจ่ายไม่ว่าจะเป็นงบประมาณรายจ่ายใดๆก็ตามเนี่ยให้เป็น อำนาจในการอนุมัติของนายก ถ้าเป็นอบต.คือนายกอบต.ถ้าเป็นเทศบาลก็นายกเทศมนตรี ถ้าเป็นอบจ.ก็คือนายกอบจ.เป็นผู้ที่ มีอำนาจในการโอนงบประมาณ ต่อมาครับในเรื่องของการโอนงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุน เอาแล้วนะมาเป็นงบลงทุนแล้วนะ การโอนงบประมาณรายจ่ายที่เป็นงบลงทุนนะครับ ในกติกาเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นการโอนเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นการโอน ลด และทำให้ลักษณะ ปริมาณ คุณภาพ เปลี่ยนไป สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ รวมไปถึงการโอนไปตั้งเป็น รายการใหม่ กรณีแบบนี้นะครับให้เป็นอำนาจอนุมัติของ สภาท้องถิ่น คือในเบื้องต้นเนี่ยการโอนเงินงบประมาณ เป็นอำนาจของผู้บริหาร แต่ถ้าหากว่าเป็นงบลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโอนเพิ่มโอนลดหรือทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพ เปลี่ยนหรือโอนไปตั้งเป็นรายการใหม่เนี่ย เป็นอำนาจของสภาท้องถิ่น ประการต่อมาครับในข้อที่28ในข้อ28บอกว่าการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง รายการรับหรืองบประมาณรายจ่าย การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงนะครับให้เป็นอำนาจของ ผู้บริหารคือของนายก เป็นผู้ที่มีอำนาจในการ โอน ในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง ประการต่อมาครับ ในระเบียบข้อ29ในระเบียบข้อ29บอกว่าการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุน ที่ทำให้ ลักษณะ ปริมาณคุณภาพเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้าง ให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภา ก่อนหน้าเป็นการโอนเพิ่มโอนลด แต่ถ้าหากว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะปริมาณ คุณภาพ หรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ในการก่อสร้าง ก็ให้เป็นอำนาจของสภาอันนี้คือเป็นเรื่องของงบลงทุน ในข้อที่30ครับของระเบียบนะครับบอกว่า ในข้อที่30เนี่ย การแก้ไขคำชี้แจงงบประมาณที่ได้การเงินหรือขยายเวลาในการเบิกเงินเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ ที่จะทำได้ต่อเมื่อได้รับอนุมัติจาก ผู้มีอำนาจในการการเงิน หรือขยายเวลา ในการเบิกจ่ายเงิน ในระเบียบข้อที่31ในข้อที่31จะบอกถึงในเรื่องของ การแก้ไขคำชี้แจงงบประมาณที่ก่อนหนี้ผูกพันเอาไว้แล้วหาก ไม่ได้เพิ่มวงเงินก็ให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหาร ของนายก ประการต่อมาครับ ในข้อที่32ครับ ในข้อที่32บอกว่า ภายใต้ข้อที่38เนี่ยในเรื่องของการโอนงบประมาณรายจ่าย เรื่องของการโอนงบประมาณรายจ่าย หรือการแก้ไขคำชี้แจงประมาณการรายรับ และก็ประมาณรายจ่าย เพื่อได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจแล้ว ให้ประกาศโดยเปิดเผยเพื่อให้ประชาชนทราบ และก็แจ้งประกาศให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อทราบภายใน15วัน สำหรับอบต.ก็ให้แจ้งในอำเภอ มาดู ในประการต่อมาครับที่เป็นเรื่องของการควบคุมงบประมาณ ในเรื่องของการควบคุมงบประมาณ ในระเบียบข้อที่33บอกว่าให้นายก ผู้บริหารคือนายกนะ เจ้าที่งบประมาณก็คือปลัดรวมไปถึงคนที่ปฏิบัติหน้าที่ปลัด สองตำแหน่งนี้ รับผิดชอบร่วมกัน ในระเบียบบอกว่าชัดเจนนะสองตำแหน่งนี้รับผิดชอบนะคำว่ารับผิดชอบคือรับทั้งผิดรับทั้งชอบ ไม่ใช่รับเฉพาะผิดไม่ใช่รับเฉพาะชอบ สองตำแหน่งนี้รับผิดชอบร่วมกันในการควบคุมงบประมาณรายจ่ายและก็เงินนอกงบประมาณ เพื่อปฏิบัติการให้เป็นไปตามกฎหมาย ตามระเบียบตามข้อบังคับ ตามคำสั่งหรือหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย โดยผอ.คลังนะครับเป็นผู้ช่วยและก็มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ควบคุมรายรับรายจ่ายครับ 2. ควบคุมบัญชีแล้วก็รายงานแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับการรับจ่ายเงินและก็หนี้ 3. ตรวจสอบการรับจ่ายเงินแล้วก็การขอเบิกและก็การก่อหนี้ผูกพัน ในข้อต่อมาครับ ใน ข้อที่34ในข้อที่34บอกว่ายังไง ในข้อที่34บอกว่าท้องถิ่นเนี่ยจะจ่ายเงินหรือก่อหนี้ผูกพัน ตามข้อความที่กำหนดเอาไว้ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรืองบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ต้องมีกฎหมายมีระเบียบมีข้อบังคับ มีคำสั่งหรือหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยอนุญาตให้จ่าย แล้วก็มีรายได้เพียงพอที่จะเบิกจ่ายได้นะจึงจะจ่ายได้ ในระเบียบข้อที่35บอกว่า ในข้อที่35การใช้จ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ เงินกู้ เงินสะสม หรือเงินอุดหนุนจาก กระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยงานอื่นใดที่มีลักษณะให้ท้องถิ่นดำเนินการตามที่ระบุเอาไว้เป็นการเฉพาะโดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ย ให้ท้องถิ่นพิจารณาดำเนินการตามที่ระบุเอาไว้โดยที่ไม่ต้องตราเป็นงบประมาณรายจ่าย ตามระเบียบฉบับนี้ ประการต่อมาครับในเรื่องของเงินที่ ได้รับในลักษณะของค่าชดใช้ความเสียหายหรือสิ้นเปลืองแห่งทรัพย์ แล้วก็จำเป็นต้องจ่ายเพื่อบูรณะ ทรัพย์สินหรือจัดให้มีทรัพย์สินคืนกลับมาเนี่ย ให้ท้องถิ่นพิจารณาดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยไม่ต้องตรางบประมาณรายจ่ายตามระเบียบนี้ ประการต่อมาครับเงินรายรับที่สถานพยาบาลสถานศึกษาสถานอื่นใดที่อำนวยการให้สาธารณประโยชน์ เป็นสาธารณประโยชน์หรือประชาสงเคราะห์ ให้ท้องถิ่นดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบนี้หรือหนังสือสั่งการเพื่อการนี้ ในระเบียบข้อที่36เมื่อสิ้นปีงบประมาณ หากงบประมาณที่เหลืออยู่นะครับและได้มีการเงินเอาไว้เนี่ยให้ขยายเวลาการเบิกการเงินเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับให้เบิกจ่ายได้โดยอาศัยงบประมาณรายจ่ายฉบับเดิมต่อไปอีก ภายในเวลาที่ขอการเงินและขยายเวลาเบิกเงินเอาไว้ ข้อที่37ท้องถิ่นอาจก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายมากกว่า1ปีงบประมาณได้นะครับโดยความเห็นชอบของสภา ท้องถิ่นภายใต้เงื่อนไขแบบนี้ 1. เป็นโครงการที่ไม่อาจแยกงบประมาณ ไปตั้งไว้เพื่อเป็นการในปีงบประมาณในแต่ละปีงบประมาณได้ 2. มีรายได้ไม่เพียงพอที่จะดำเนินการในปีงบประมาณเดียว แล้วก็มีความจำเป็นต้องก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายมากกว่า1ปีงบประมาณ 3. จัดทำงบประมาณรายจ่ายตามขั้นตอนของกฎหมายโดยต้องระบุในงบประมาณรายจ่ายประจำปีและก็งบประมาณรายจ่ายของปีถัดไปที่จะก่อหนี้ผูกพันให้ชัดเจน 4. ก่อหนี้ผูกพันไม่เกิน3ปีงบประมาณนะครับหลายท่านยังไปยึดติดว่าก่อหนี้ผูกพันไม่เกิน1ปีงบประมาณแต่ในระเบียบปี63เนี่ยชัดเจนนะครับว่าไม่เกิน3ปีงบประมาณ เว้นแต่กฎหมายมติครม.ระเบียบประกาศของกระทรวงมหาดไทยกำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่น มาดูหมวดที่6ครับในเรื่องของการรายงาน ในข้อที่38บอกว่าให้ท้องถิ่นเนี่ยจัดส่งสำเนางบประมาณรายจ่ายประจำปีและก็งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่รับความเห็นชอบ หรืออนุมัติให้ประกาศใช้แล้วไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด สำหรับอบต.ก็ส่งนายอำเภอเพื่อทราบนะครับภายในเวลาไม่เกิน15วัน ตั้งแต่วันสิ้นสุดประกาศโดยเปิดเผยเพื่อให้ประชาชนทราบณสำนักงานของท้องถิ่นผ่านทางเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในข้อที่39ครับเมื่อสิ้นปีงบประมาณเนี่ยให้ท้องถิ่น ประกาศรายงานรายรับรายจ่าย งบประมาณที่สิ้นสุด แล้วก็ งบประมาณรายจ่ายแล้วก็เงินนอกงบประมาณ โดยเปิดเผยในสำนักงานของท้องถิ่นเพื่อให้ประชาชนทราบภายใน30วันนับแต่วันที่อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด แล้วก็ส่งสำเนารายรับรายจ่าย ไปให้ผู้ว่าการจังหวัดเพื่อทราบแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลในระดับจังหวัดภายใน15วันหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้จังหวัดรายงานให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบ ในบทเฉพาะกาลครับอันนี้ก็เป็นบทเฉพาะกาลบอกว่าก่อนปี2563นะแต่ทุกวันนี้ผ่านมาแล้วล่ะนะครับบทเฉพาะกาลนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับนี่คือ สิ่งที่ ท้องถิ่น ทั้ง2รูปแบบ5ประเภท จะต้อง ปฏิบัติ ตาม ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในฉบับปี 2563 ท่านที่กำลังจะทำงบประมาณในปีงบประมาณ 2569 ก็ต้องนำเอา กฎหมายฉบับนี้นะครับไป เป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณ ในปีงบประมาณ 2569 ที่กำลังจะถึงนี้ ท่านที่มีคำถามมีข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณ แบบงป.1 งป.2 งป.3 แนวทางในการจัดทำงบประมาณว5306ลงวันที่ 13 มิถุนา แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าไป ดาวน์โหลด ในกลุ่มไลน์นี้นะครับสแกน QR code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ถ้าหากว่าท่านเข้าไปภายหลัง ก็ ถ้าเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วก็ในกลุ่มนี้นะครับรับอยู่ที่500คนนะครับ เป็นกลุ่มปิดนะครับรับอยู่ที่500คนท่านที่กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับการจะทำงบประมาณ นะครับ สแกน QR code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้เลยนะครับเรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะนะครับท่านสามารถที่จะกดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเรียนรู้ในเรื่องของการจัดทำงบประมาณได้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในทุกวันครับเมื่อกดติดตามช่องนี้คลิปนี้สวัสดีครับ